ถ้า
สวัสดีครับ
ตาย
ท่านผู้ชม
ออกไปแล้ว ไปเลย
อืม เราก็จะมาเชื่อม น่าจะลิ้นหรือเปล่าเสริมลิ้น
เออหัวยาว
ยาว
ยาวหมดเลย นะ ว่า บ้านเท่าไหร่วะ
บ้านเดี๋ยวเรียก
เข้าแล้ว เออ หนักใจเนี่ย เดี๋ยวเห็นได้งานเด้อ
เมตรเมตรแปดสิบสี่
เดี๋ยว
จับฝั่งนู้น
เออว่าเล็กเล็กนี่น่าจะ
ฝั่ง
อันนี้คือขึ้นเลยนี่ไม่ได้วัด
ต้อง
เออขึ้นแล้ว เข้าแล้วนะ
เพราะเหล็กมันไม่เท่ากัน
เออเออเป๊ะเลย
อันนี้ขึ้นเลยนี่
ถูกเลย เริ่มเริ่มกี่เริ่มกี่
เมตรแปดสิบสี่
มันเล็กมันเส้นเท่ากันเนาะ
ใช่เราผมว่าฝั่งนี้แคบ
แต่แต่ตอนที่เรางัดแล้วไง
เออนายตัวเดียวเรายาวเลย กี่ออกมุมมั้ง เฮ้ยจับก่อนนะ เดี๋ยวเห็นบ้านใส่เลย เดี๋ยวเห็นงานเด้อ
ปัญหานิดหน่อย เมตรแปดสิบสี่
ชนชนเออชนถึงหลังถึงหลังเหล็กเลยนะพี่
สองเป็นหนึ่ง เอาตัวนี้ฮะ
สองเมตรหนึ่งล็อกเมตรแปดสิบสี่
ที่ไหน เดี๋ยว
ก็พอนี้เลย
จุดใต้เหล็ก
สองเป็นหนึ่ง เดี๋ยวนะ จับจับนะ
ต่อหรือไม่
เออเราเราจะต่อหรือตัด
Anh hoa chưa khai báo.
ตัด
Huy bộ chương.
ยาว
Huy bộ chương nông ngoài á.
ครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็เอาฝั่งไหนก็ได้เป็นหลักสองเส้นรู้ว่าสองเส้นอ่ะมันไปทางไหนเราเอาสองเส้นเป็นหลัก
เรา มันลุยงานทุกท่าน
อันนี้ อันนี้ เมตรเก้าสิบสอง
ไม่ตั้งแล้วกันเลย
เอา
ผมไม่วัด
เอาลูกหมูลูกหมูมั่ม เอาสั้นเหรอ
ตัวนี้สั้นกว่าเพื่อนลองลงไปตัวนั้นตัวนี้ยาวกว่าเพื่อน
ต่อต่อเหรอ ต่อเหรอ
เพราะว่า
ฮะ
เพราะว่ารัดเลย
เดี๋ยว
เราเราสอง
เออเอา ตัด ตัดตัดตัดตรงนี้นี่
เพราะว่าถ้าต่อแล้วมันยาวเกินมันจะอยู่หลัก
เออ อ๋อลูกหมู ตัดเอาตัดออกตัดออก ได้สักกัน เออ ลูกหมูไปตัด ไหน เล็กมันเท่ากันทีเล็กอะ
แก
เราจับใส่เลย
แกงานก่อนนะ
เล็กยาวไม่ที่เราใส่ไม่เท่ากันบอกเออเล็กนี่เท่ากัน จับเลย เอาเลยเอา เรื่องมันจะมีมาหมด เจอปัญหาไม่ เอาหัวเราก็นึกว่าเหล็กมันเท่ากัน ตัดเลยบอก
ครับ
ตัดก็ตัด
ไอ้ตอนนี้ป่าวะ
เหมือนไปตัดจะไม่มีนะ
หา
เกิดอะไรขึ้น
ความยาว ด้านสุดยาว
เดี๋ยวครับ
นั้นเราหาสั้น
มันมันห่างกันเยอะไหม
เยอะอยู่นะ
ห่างกันกี่เซนนะ
เยอะเยอะ
ฮะ
เยอะเลย
ยี่สิบเซนเลยเหรอ
ไม่ต้อง
ใช่ป่ะ
ได้
ถูกพูดมาเลย
หายแล้ว
เป็นไปได้ยังไง
หาไปตัดไม่มีเห็นดิ ซื้อเลยนี่ ซื้อ
เออเออไปซื้อไป
เดี๋ยวมากัน เดี๋ยวเอาไม่เช็คนี่ก็ได้มาตัดตัดได้ไหม เนาะ เช็คนี่ก็ได้
ใส่ไป เดี๋ยว เออ
มีของมาส่งหรือเปล่า
ไปซื้อ ที่ทำไป
อุ๊ย
ก็กลางไปกลางเลย
ส่งไม่ส่ง
เดี๋ยวต้องแก้ไข
ตัดไม่มีนะทุกท่าน
ตีตัวนี้ทำอะไรไม่ได้นะตัว
มีใบตัดเราไปซื้อใบตัดดู
อ่าเล็กเราบางอยู่
มันห่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
หางเลยเล็กมันเท่ากัน เล็กเล็กตกเกรดเนาะ ถ้าเล็กถ้าเล็กเล็กมาทานมันก็ใกล้เคียงอยู่
ก็ เกิดปัญหานะครับ เนื่องจากไอ้เหล็กสามเส้นด้านบนมันไม่เท่ากันนะ
เพิ่งรู้ว่าเหล็กมันห่างกันเยอะขนาดนี้เลย
นี่มันเหล็กมันเขาต่อไง
ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
เหล็กเขาต่อแล้วน่ะ
เออ
เหล็กเขาต่อแล้วเขาตัดอ่ะให้เราเลือกอ่ะ
เออแสดงว่าต่อไปถ้าเราจะใช้ทั้งเส้นนี่เราต้องวัดดูก่อนว่ามันเท่ากันหรือเปล่า
เออ ถ้าเหล็กเหล็กมาทานมันก็ไม่ห่างกันเยอะก็แค่
เนาะ เออส่วนส่วนใหญ่มันมาตรฐานมันเท่ากันหมดไง
มันก็เกือบเท่ากันอาจจะหลักมิลหลักเส้นอ่ะ
เอออันนี้ห่างกันเยอะเลย
อันนี้ก็เหล็กตกเกรดนะ
เดี๋ยวสิ
โอ้
แม่ถ่ายยัง
งานเข้านะทุกท่านเหล็ก
กินสอง
เหล็กไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่เท่ากันนะทุกท่าน เหล็กตัวนี้นะเส้นนี้เนี่ย
ตาย เล็ก
ซึ่งเราจะเอามาทั้งเส้นเลยมันมาเชื่อมใส่เนี่ยเราไม่ได้วัดเลยว่ามันเท่ากันหรือเปล่า คิดว่ามันเท่ากันคือมันเส้น จากโรงงาน ห้าสิบเซนนะ ใช่คนตัดนะ นั่นไอ้นั่นมันห้าสิบเซนหรือเปล่านะตัวนั้นน่ะ
ห้าสิบ
ยกยกอะไรยกได้ป่ะ
ไม่รู้ดิตลับเมตรอีกบอกตลับเมตร
เดี๋ยวเลียก่อนนะสิ
ตลับเมตรมันเท่ากันบอกทีนี้
แม่เบรกแป๊บนึงนะเสียงมันดัง
พ่อใหญ่
คนวัด
เก้า เก็บงานอะไร
อ่ะห้าสิบเซน
งานเข้าแล้วผม เดี๋ยวเหล็กที่พาดด้านหน้าตัวมุกนะครับผมมัน
เออเนาะเป๊ะเลยเนาะ นี่ห้าสิบเซนดูตรงนี้ดิ
มีปัญหา นะครับผม
เสร็จละ
ก็ต้องไปหาไม้ตัดตัดออกนะตัดเหล็ก
ห้าสิบสอง โอ้โห
เออเหล็ก นี่มันยาวไม่เท่ากันใช่ไหม
ห้าสิบเซนเป๊ะเลย แสดงว่าไอ้ตัวตัวน้นมันไม่ได้แล้ว
อ่ามันเป็นเหล็กตกเกรดนะครับยาวไม่เราจับใส่เลยนึกว่ามันเท่ากันนะครับ
ห้าสิบเซนไม่เท่ากัน
ก็ต้องตัดออกอ่าสองเส้นหนึ่งสองครับ
ตัวนี้ก็ไม่เท่ากัน
โอเคครับบ่าวเสร็จสวัสดีครับ
เซนที่เราตัดไปเนาะมัน
เรา
เคลียร์ออกเนาะ
สบายดีทุกท่านนะครับ อะไรครับไม่เป็นไรปิดไปครูนะครับผม
เคลียร์ออกใบหนึ่งบอก
ปิดไปครู
เรารู้แล้วทีนี้มันไม่เท่ากัน
ลองพี่พี่พี่ นี่ก็เท่ากัน
เอายังใช่เดี๋ยวส่วนส่วนฝั่งนู้นอาจจะ
เออเราขึ้นก่อน แม่ขายพ่อ
ตั้งแต่นู่นเพลงกินไหน
ไปแต่งแต่งหน่อยยกขึ้นมาเลย ขายตรงตัว
เออทุกคนก็ มันจะไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็แค่เชื่อมไอ้ตรงนั้นแหละ สองสามชิ้นก็ เสร็จแล้วครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย